ตู้มพอร์ตแตกครับ อย่ากระดิกตัวไปไหน หยุดฟังคลิปนี้จบ ไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมคุณยังพอร์ตแตกอยู่ ถ้าคุณไม่มี stop loss นะครับ ผมบอกเลยครับ ลากไปไกลแน่นอน ต่อให้คุณพอร์ตใหญ่เท่าไหร่ ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็แตกครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ทุกคนอยู่ในช่องของ Kingmahaheng นะครับผม แต่วันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มีการชักชวนการลงทุนใดๆนะครับ แต่ช่องนี้เปิดมาเพื่อให้ประสบการณ์ของผมเนี่ยได้เล่าสู่เพื่อนๆฟังว่าเหตุผลที่ผมเจออะไรมาในตลาดนี้ ผมผ่านมาได้อย่างไรนะครับ วันนี้หัวข้อที่เราจะพูดนะครับก็คือ สี่ เหตุผลนะครับที่ทำให้หลายๆคนล้างพอร์ตกันนะครับ อย่ากระดิกตัวไปไหน หยุดฟังคลิปนี้จบ ผมเชื่อว่าจะเป็นความรู้ให้กับใครหลายๆคนก็ได้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่าเหตุผลนะครับส่วนใหญ่ที่ใครหลายๆคนนะครับที่ยังพอร์ตแตกอยู่นะครับ ไม่ใช่เพราะเขาเทรดไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะเขาเทรดแล้วเขาไม่มีแผน แต่สิ่งหนึ่งครับมันเป็นเรื่องของอารมณ์ครับหนึ่งเลยครับผมต้องบอกเลยว่าสิ่งนี้สำคัญมากๆ คือกลัว บางคนนะครับได้กำไรแล้วก็จริงนะครับ สมมุติว่าคนเนี่ยคุณเทรดไปคุณได้กำไรหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเอายังไงดี ปิดดีไหมปิดดีไหมเฮ้ยยังไงดี คุณไม่ปิด แล้วพอลงกราฟดิ่งลงมาแดงนะครับสองร้อยลบสามร้อยคุณปิด และสุดท้ายครับพอกราฟที่คุณปิดไปตรงนั้นนะครับ มันขึ้นย้อนขึ้นมา คุณบอกโอ้โห รู้งี้ อย่าให้ความกลัวครับมาครอบงำจิตใจเรา ทุกครั้งที่เราเทรดนะครับ เราต้องมีแผนครับถ้าเราไม่มีแผนในการเทรดนะครับ สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไอ้ความกลัวของเราเนี่ยเราก็จะปิดมันไปปิดมันไป เอาเรียกง่ายๆนะครับ คือไม่ทนฟ้าแต่ทนแดงนั่นเองครับ เหตุผลที่สองนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ คือเรานะครับไม่วางแผนก่อนเข้าไม้ เพราะอะไรครับ วันนี้นะครับผมเชื่อเลยนะครับ คนที่เป็นเทรดเดอร์ส่วนใหญ่นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับ ทุกคนนะล้วนแล้วแต่มีแผนของตัวเอง แต่ผมบอกก่อนนะครับ นักลงทุนบางคนที่เพิ่งเข้ามาในตลาด หรือง่ายๆครับพี่ๆมือใหม่นะครับหรือเพื่อนๆมือใหม่ เข้ามาในตลาดนี้ เข้ามาปุ๊บเห็นเพราะว่าเฮ้ยมันเขียวแล้วนะมันเขียวแล้วนะเราอยากได้ มันแดงแล้วนะมันแดงแล้วนะมันถึงหน้าที่ sell อะไรแบบนี้ คือคุณอยากได้กำไร คุณเข้าเลย คุณเข้าเลย คุณเข้าไปหลายๆไม้ คุณเข้าไปหลายๆไม้ เปิดหลายๆไม้ ให้มันถัวกันเพื่อที่จะได้กำไร พอถัวได้มันไม่ได้กำไร อันนี้คือข้อที่สองนะครับที่คุณนะครับเข้าไม้มั่ว ก็คือคุณไม่มีแผนในใจ แล้วคุณเข้าตามอารมณ์ตัวเอง มันก็ไปเชื่อมกับในข้อแรก ไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมคุณยังพอร์ตแตกอยู่ ไม่มีแผนในการเทรดหรือเข้าไม้มั่วนั่นเองนะครับ เหตุผลข้อที่สามนะครับที่หลายๆคนยังพอร์ตแตกอยู่คืออะไรนะครับ แก้ไม้โดยไม่มีเหตุผลนะครับ ความหมายของคำนี้คืออะไรครับ แก้ไม้โดยไม่มีเหตุผลคือ วันนี้ครับเพื่อนๆพอร์ตเราแดงก็จริงนะครับคุณไม่ยอมตั้ง stop loss หรือคุณไม่ยอมตั้ง เอส แอล เวลาแพ้เนี่ยนะครับ พอร์ตที่เรามีเงินอยู่ในพอร์ตเนี่ยนะครับ มันแตกได้นะครับ ไม่ใช่ตลาดหุ้นนะครับที่ไม่ขายไม่ขาดทุน นี่คือตลาด ซี เอฟ ดี ครับ เป็นตลาดที่กระทิงดุ ผมบอกเลยว่ากราฟดุมาก โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ กราฟทองคำดุจริงๆ ถ้าคุณไม่มี stop loss นะครับ ผมบอกเลยครับ ลากไปไกลแน่นอน ต่อให้คุณพอร์ตใหญ่เท่าไหร่ ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็แตกครับต่อให้คุณมีเงินเป็นล้านนะครับคุณกดหลอดหนักคุณถัวไม้คุณถัวไม้คุณถัวไม้คุณไม่ตั้งสล็อป stop loss นะครับผมบอกเลยยังไงก็เจ๊งนี่แหละครับคือเป็นเหตุผลข้อที่สามที่ผมบอกว่าแก้ไม้โดยไม่มีเหตุผลนะครับแทนที่เราจะยอม stop loss พักหายใจพักกินน้ำไปทำอะไรก่อนค่อยมาแก้ไม้สู้กับมันอย่างมีแบบแผนดีกว่านะครับปล่อยให้ไม่มี stop loss แล้วลากลงไปนะครับ เหตุผลสุดท้ายกำไรรับไม่ได้แต่ขาดทุนรับได้ครับอ่างงละสิคืออะไรนะครับผมต้องบอกก่อนบางคนนะครับกำไรเยอะแล้วนะครับแต่มีความรู้สึกว่าขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึงครับกราฟมันไม่ให้เราครับวันนี้กราฟมันย้อนกลับมาครับกราฟมันย้อนกลับมาไงครับจากเรานะครับเปิดบวกนะครับกราฟกลับมาแดงครับอีกนิดนึงเดี๋ยวมันก็ขึ้นแหละจนสุดท้ายครับตูมพอแตกครับผมบอกเลยนะครับเสียใจด้วยครับอย่างที่ผมบอกมีตังค์เท่าไหร่ก็หมดสุดท้ายนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากเพื่อนๆนะครับตลาดนี้นะครับต่อให้คุณมีเงินเยอะเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่กราฟครับกราฟอะอยู่กับเราทั้งชีวิตสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออารมณ์ของเราและสิ่งที่ผมพูดมาสี่ข้อนี้มันคือประสบการณ์ตรงจากผมใครนะครับเทรดแล้วยังพอร์ตแตกอยู่ใครนะครับเทรดแล้วยังไม่ได้กำไรอยู่คุณลองฟังคลิปนี้ให้จบผมต้องบอกเลยว่าไม่มากก็น้อยครับถ้าเพื่อนๆรับชมจบอย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของผมนะครับดีไม่ดีก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe และช่องทาง YouTube ของผมไว้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับเทรดยังมีสติแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับพอร์ตฟ้าทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย